ราคาวัววันนี้ต้องวิถีพาไป สวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่องวิถีพาไปทุกท่าน มื้อนี้ทางช่องก็มีโอกาสพาพี่น้องมาสำรวจราคานะครับ งัวอยู่ที่ฟาร์มของคุณครูเนตรนะครับ แห่งบ้านหนองเม็ก ตำบลหนองเม็ก อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นครับ กลับมาเป็นครั้งที่สองนะครับเนาะ ในรอบนี้นะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งงัวโคมงามๆ นะครับ ว่าครูเนตรเพิ่นสิเปิดราคาไว้เท่าใดครับ อ่ะ ก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับคุณครูเนตรอีกครั้งหนึ่งครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ มื้อนี้
ครูเนตรครับผม
ครับผม
มื้อนี้ก็มีมาให้พี่น้องเบิ่งห้าโคมด้วยกันนะครับ
ครับ ห้าโคมครับผม
ก็เป็นแม่ลูกเมียทั้งหมดนะครับ
ครับ
เป็นจังใดเดี๋ยวไปเบิ่งทีละโคมกันแล้วกันนะ
ครับผม อ่ะ เริ่มที่โคมหมายเลข 1 ครับพี่น้อง
ครับผม
สูงเท่าใดครับตัวนี้
ตัวนี้
แม่ครับ
130 ได้อยู่ครับ
ครับผม
ลูกแรก
ลูกแรกนะครับเนาะ
พอดีอันห้องมันล็อก บ่มีกุญแจ
ครับ
ก็เลยบ่ได้เอาใบมาโชว์พี่น้องเด้อครับเด้อ
ครับ ครับ
แต่มีใบหลอดนะครับ ลูกเป็นลูก KF68
ครับ
อายุประมาณเดือนกว่าแล้วครับ จะเข้า 2 เดือน
ครับ KF68 ครับพี่น้อง
ครับ แม่ลูกแรกครับผม
ครับ เดี๋ยวลูก KF68 ครับ
มีใบหลอดให้เด้อครับ
ครับผม ลูกแรกเนาะครับเนาะ
ลูกแรกครับผม
นี่เบิ่งครับพี่น้อง หนาๆ ย่นๆ ครับ เปิดโดยตัวแรก KF68 พี่น้อง นี่เบิ่งแม่
แม่ลูกแรก
ทรงลูกงามงามงามครับนี่ครับ
ครับ
นี่ รับประกันซุอย่างเนาะครับ
ครับผม ประกันตำหนิให้ทุกอย่างครับ
ครับ เครื่องดำหางดี
ครับ
นมดีเนาะครับ
ครับผม บ่มีตำหนิหม่องใดเลยครับ
ครับ ครับ ชุดนี้บ่มีนมติ่งเลยเนาะครับ
บ่มีครับผม
โอเคครับ นี่ นี่
นมสี่เต้างามๆ เลย
ครับ พาเบิ่งหน้าอีกรอบหนึ่งพี่น้อง เบิ่งหน้าแม่ส่งหาหน้าลูกครับนี่ ชัดๆ เลยครับ หนาๆ ย่นๆ เอ้า
ครับ ลูกแดงดีครับนี่ กำลังหลังแตกแล้ว
ครับผม อ่ะ เกี่ยว ครับผม ขอราคาเปิดโคมหมายเลข 1 ครับคุณเนตร
62,000 ครับ
62,000 บาท
ครับผม
ครับผม มีบริการส่งคือเก่านะครับ
ครับผม มีส่งให้ครับ ภาคอีสานเลยครับ
ครับ
บางเทื่อกะ ถ้าภาคกลางมันบ่ไกลกะส่งให้คือกันครับ
ครับผม
เพราะว่าเมื่อกี้ส่งภาคกลางให้ฟรีอยู่ครับ
ครับผม เอ้า พี่น้องทั้งภาคอื่นนะครับเด้อ เพื่อสนใจ
แต่ว่าภาคเหนือภาคหยัง <laughs> ยังค่อยคุยกัน
ค่อยคุยกันเนาะครับเนาะ ครับ เรื่องของระยะทางครับผม ค่าใช้จ่ายจังว่ากัน อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมโคมต่อไปเลยครับผม
โคมที่สอง โคมนี่ครับ นี่แม่ลูก ลูกเป็นลูกของสติงเล่นะครับ
ครับ สติงเล่
อายุ ครับผม 5 เดือนครับ แม่เพิ่นสิเป็นลูกสาม ลูกที่สามครับ
ลูกที่สามครับ
ในท้อง
สูงประมาณเท่าไหร่แล้วครับ แม่เนี่ยครับ
แม่อยู่ 130 บวกอยู่ครับ
130 บวกนี่พี่น้อง ครับ เบิ่งเครื่องแม่ครับ เครื่องดำหางดีนมดี
แม่นี่บ่มีตำหนิ
ครับผม
คือกัน ลูกสวยครับหนังหนา
<laughs> เดี๋ยวเข้ากล้องเอา
เขาแอกหยอกก็ซื้อ
นี่ สีนี่หายากเนาะพี่น้องนี่ครับนี่
ครับ
ปกติลูกผสมจะออกแดงๆนะครับอันนี้ออก โบดเนาะครับเนาะนี่
ครับอันแม่โคมนี่เด้อครับบัดนี้โคมนี่แม่เขาท้องแล้วครับ3
ครับ
เดือนเด้อ
ท้องแล้ว3 เดือนพี่น้องในท้องซื้อ2รุ่น3นะครับคู่นี้
ท้อง3 เดือนครับ
โอ้ท้อง3 เดือนครับขออภัย
ครับ
ท้องพ่อตัวไหนครับ
บ่ได้รุ่นครับได้3เลยครับท้องปีศาจแดง
ครับ ปีศาจแดงนะครับผม 2 รุ่น3
ครับ 3 เดือน
3 เดือนแล้วครับนี่
มีใบหลอดให้ทั้งสองทั้งแม่ทั้งลูกในท้องครับ
ใบหลอดทั้งสอง ครับผมได้ขึ้นใบหลอดให้ได้ครับเด้อ เอานี่ครับรายละเอียดครบถ้วนเดี๋ยวขอเบิ้ง
ครับประกันตำหนิประกันท้อง
ครับ
ประกันท้องแม่ให้ครับ
เอาเบิ้งแม่ทัศาพี่น้องนี่
ครับ ลูกที่3ในท้องครับ
ครับ เอา
แม่จะ130บวกอยู่ครับ
ครับผม ขอราคาเปิดโคมหมายเลข2ครับคุณเนตร
73,000ครับผม
73,000 บาทพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวนี้นิ่งๆไปก่อนครับนี่ เบิ้งถ่ายลูก 73,000 บาทครับ
ครับ
ราคาต่อรองคุยกันได้นะครับเนาะ
ครับผมต่อรองคุยกันได้ครับเชื่องดีครับลูกแม่กับว่าให้หรอกครับ
ครับนี่
ลูกหนา ย่นดีขนาดเลย
นี่ครับ
หางกันใหญ่ครับนี่
ครับ
สีนี่สีหายากครับ
นะ ครับ
เขาเอิ้นสีหยังล่ะ แดงโบด
แดงโบดครับผม
ครับ สีแดงโบด
ติดอันสีอันในบักขามน้ำเนาะครับเนาะตรงอันท้าย
แมนครับในบักขามแดงโบด
ครับผมเอาสีหายากพี่น้องเพื่อสนใจครับ
โบดแห้ง ครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวไปเบิ้งโคมต่อไปครับ
โคมนี่
อ่ะ ป้าครับมาเบิ้งโคมหมายเลข3กันครับผม อ่ะขอรายละเอียดแม่นะครับ
แม่ลูกตัวที่3นะครับ
ครับ
แม่สูงประมาณ135ได้อยู่ครับ
ครับผม
135ตัวยาวๆครับบ่มีตำหนิดอกครับ
นี่ครับ เบิ้งสีแม่ทรงหาลูกครับ
ท้อง ครับพร้อมผสมเด้อ
ครับ
ลูกเขาเป็นลูก KF68
ลูกเค68พี่น้อง
เขา4 เดือนครับ
ครับผม
นะครับมีใบหลอดให้เด้อครับลูก
ครับ ได้สิขึ้นใบหลอดลูกให้เด้อครับเด้อ
ครับผม
ครับ
บ่มีตำหนิหยังครับทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ครับ
ประกันตำหนิให้
นี่
ครับ
เครื่องดำหางดีพี่น้องนี่ครับ
แม่ยังสดๆอยู่ครับ
ครับผม เอาเบิ้งสีสู่แดดนี่ครับสีทรงหาลูกแม่ทรงหาลูก
ครับ แม่เขาสิโชว์เขาจังหน่อย
ครับ พาเบิ้งหน้าแม่ก่อน
ครับหน้าสวยครับ
นี่หน้าสวยพี่น้อง
นี่
เอา
หน้าเขาสิสวย
เบิ้งลูกชัดๆนี่ครับ
ลูกแห้งงามครับ ลูกแดงเม็ดบักขามเลย
ครับผม
บ่มีฟิว
ครับ
ครับ
แม่นมดีเนาะครับเนาะ
ครับนมปกติครับซีเต้า
นี่ ครับผม
ลูกก็กินนมตุบตับอยู่นี่แหละครับ
ครับ เดี๋ยวเบิ่งแม่ฟัง
ครับผม
สู่แดดก่อนครับฟังนี่ครับนี่
เห็นไหม
ถ่ายแม่ครับนี่สีลูกครับพี่น้องเห็นชัดๆแล้วครับนี่สีจริงครับ
สีจริงครับ
นี่ครับเอายางสวยๆเดี๋ยวขึ้นใบหลอดลูกให้เด้อครับเด้อเอาขอราคาเปิดโค้มหมายเลข3ครับผู้เนต
74,000ครับผม
74,000 บาทครับผม ราคากับคุยกันได้คือเก่านะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม
ลูกสวย
ครับผม อ่ะมาครับพี่น้องมาชมโคมหมายเลข4กันครับผม เอานี่ครับ สาย กลางๆนะครับเด้อผู้ใดมักสายกลางๆนี่ครับพี่น้อง ความสูงแม่ประมาณเท่าไหร่ครับ
145ครับผม
145
ลูกตัวที่2นะครับ
ลูกตัวที่2นะครับ
แม่นครับ
นี่
ลูกมีใบหลอดนะครับ
ครับ เดี๋ยวขึ้นใบหลอดให้ครับพี่น้อง
ลูกของพอริชาร์ดนะครับ
พอตัวไหนครับผม
พอริชาร์ดว่าซั่นว่า
ริชาร์ดครับผม
ครับ
เอาเดี๋ยวขึ้นใบหลอดลูกให้ครับพี่น้อง
ของ หมอปักฟาร์ม
ครับ แม่สูงใหญ่ยาวด้วยครับนี่พี่น้องนี่ช่วงยาวครับผม
ครับ โบทครบเครื่องอยู่แล้วครับ
ครับโคตรครบเครื่องหู เครื่องดำหางดีครับผม นี่นมดี
ลูกงาม
นี่เบิ้งสีลูกครับนี่ทรงหาลูกงามๆครับ เอา
ประกันตำหนิให้คือเก่าครับ
ครับ ริชาร์ดอายุเท่าไหร่แล้วครับลูกคนนี้
3 เดือนครับผม
3 เดือนครับพี่น้อง กันตำหนิด้วยครับเด้อเอาขอราคาเปิดโค้มหมายเลข4ครับคุณเนต
69ครับผม
69,000 บาทต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ นี่ครับเอา
ลูกงามๆทีละ
ครับ
ผู้ใดมัก เอาลูกงามนะครับแบบนี้เลย
ครับ เดี๋ยวเบิ้งผิวลูกไกลๆกัน
ครับ หนาดีครับหนังดี
นี่ครับ นี่ เอานี่เด้อ ครับอ่ะไปครบถ้วนครับหมายเลข4เดี๋ยวไปเบิ้งหมายเลข5ต่อครับผม
หาแม่แล้วไปหาแม่หลานแล้วไปหาแม่ ขี้ดื้อ
อ่ะไล่ตอนไปหาแม่ครับพี่น้อง ชม โคมหมายเลข5ครับ เอาให้เบิ้งบรรยากาศนำ นี่ โค้งสุดท้ายประจำคลิปนี้ครับพี่น้อง ลูกพ่อตัวไหนครับนะครับ
ลูก KF31 ครับมีใบมีหลอดให้อยู่เด้อครับ
ครับผม แม่สูงยาวใหญ่ครับ
เดี๋ยวพี่จะฟัง
นี่ครับ แม่ทรงหาลูกนี่ สีนี่ชัดเจนเลยครับหูเลยว่าลูกไผครับนี่ครับ
บ่ต้องห่วงครับ สีเข้มแดงเป็นประคามทั้งแม่ทั้งลูกครับ
ครับ สวยสดครับผม เอา
<laughs> มันมักหมด
ขอราคาเปิดโคมหมายเลข5ครับคุณเนตร
โคมนี่เปิดไว้130,000ครับ
130,000 บาทครับ
ครับผมแม่สูง160บวกลบบ่เกิน2หรอกครับ
ครับ
เป็นทองที่เป็นตัวที่2นะครับลูกเพิ่น
ทองตัวที่2นะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม
บ่มีตำหนิครับ
ครับเอาเดี๋ยวขึ้นใบหลอดให้นะครับเด้อ
ครับผมลูกอายุ3
ครับ
เดือนนิดๆครับ
3 เดือนนิดๆครับ เดี๋ยวภาพเบิ่งผิวไกลๆอีกรอบหนึ่ง
เบิ่งได้ครับ
นี่ครับ แม่ทรงหาลูกชัดๆครับพี่น้อง ครับผมสุดท้ายนี่ก็ขอให้คุณครูเนตรฝากช่องทางการติดต่อนะครับผม
ครับผมช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์นะครับ 094 290 3888 นะครับ ID Line กับเบอร์เดียวกันนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็ Facebook ครูเนสนะครับ
ครับ
ติดต่อมาได้ทั้งสองช่องทางนะครับ
ครับผม
ครับ
ผมฝากงัวกับพี่น้องไว้นะครับผม
ก็ขอฝากนะครับงัวของฟาร์มคอกน้อยๆนะครับไว้ใน
ครับ
ความพิจารณาของพี่น้องนะครับว่ามักตัวใดโทรมาสอบถามกันได้นะครับ
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวก็ จะค่อยคุยกันนะครับ
ครับผม
มักตัวใดครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสำหรับคลิปการถ่ายทำการสำรวจราคางัวนะครับอยู่ที่ฟาร์มของคุณครูเนตรนะครับแห่ง บ้านหนองเม็กตำบลหนองเม็กอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นประจำวันนี้ก็ขออนุญาตยุติการถ่ายทำเพียงเท่านี้ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับเด้อผู้ใดสนใจโคมใดหมายเลขใดก็ทักทายมาได้ครับผมสงสัยตัวใดก็เดี๋ยวทักทายเพิ่นมาได้เด้อครับเด้อเดี๋ยวทั้งผมสิขึ้นใบหลอดให้ครบทุกตัวครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ